จรณะสิบห้าวิชาแปด เรียกเป็นชุดก็เลยว่า จรณวิชาสมบัติ จรณวิชาสมบัตินี้ เป็นพุทธคุณ หมายความว่าเป็นคุณวิเศษของศาสนาพุทธโดยตรง นะ เพราะผู้ใดที่ไม่มีคุณลักษณะ ของจรณะสิบห้าวิชาแปด อยู่ใน ภาคปฏิบัติ ไปนั่งหลับตาเนี่ยมันออกนอก จรณะสิบห้าวิชาแปด ไม่มีพฤติกรรม ในจรณะสิบห้าวิชาแปดไม่มีหลับตา ไม่มีหลับตา หลับตาเป็นลัทธิที่หลับตาปฏิบัตินั่นนะ เพื่อมรรคเพื่อผล นะหลับตาเราก็จะได้มรรคได้ผลลัทธิอย่างนั้นเป็นลัทธิของเดรัจฉี เป็นลัทธิของคนนอกศาสนาพุทธ ความเสื่อมของศาสนาพุทธทุกวันนี้เนี่ยมันเสื่อมไปถึงขนาดนี้ถึงขนาดที่เรียกว่า ไม่เชื่ออาตมาพูดอย่างไรก็เชื่อกันยาก เขาจะไม่เชื่อง่ายๆเขาเชื่ออาจารย์ที่มิจฉาทิฏฐิแล้วก็หลงผิดติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้ มันผิดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่มาถึงสองพันห้าร้อยปีเนี่ย ในยุคที่อาตมาเกิดมาเนี่ย เขายึดผิดหมดแล้ว อาตมามาเห็นผิด อาตมาก็ต้องมาทำงานหน้าที่นี้ เพื่อที่นำเข้าสู่ความถูกต้อง พูดแล้วดูเหมือนอาตมานี่ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ เขามี อาจารย์อาจารย์ต่างๆที่สืบทอดกันมานั่งหลับตานั่งหลับตากันมานะ ก่อนอาจารย์เสาอาจารย์มั่น มหาบัวใครตะใครอีก ก่อนเยอะ ก่อนนั้นอีก เขาพานั่งกันมาแล้วหลงผิดกันมาตอนไหนไม่รู้ แต่พอตามตำนานแล้ว ก็จะสืบสาวได้ราวประมาณ อาจารย์เสาอาจารย์มั่นเป็น ผู้นำหลักๆของทางสายหลับตา นะ แล้วก็มหาบัว ก็ถือกันว่าเป็นหลักสำคัญ เพราะมหาบัวนี่ มาพูดมาก นะปากมาก ยืนยันว่าตัวเองบรรลุในการนั่งหลับตาอะไรอย่างนี้ขึ้นมา ต่างๆนานา นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่หลงผิดกันมาอย่างจริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในอานิสูตรว่า ศาสนาพุทธมันจะเสื่อมไปมันไม่เป็นโลกุตรธรรม นะมันเป็นศาสนาของโลกียะเท่านั้น ฌานก็ฌานโลกียะ ศีลก็ไม่มี ไม่มีมีแต่วินัย มีแต่วินัย แล้วก็หลงผิดว่าวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่คือศีลของพระ คำว่าวินัยกับคำว่าศีลนี่ก็เข้าใจกันไม่ได้ว่าต่างกัน วินัยนั้นมีการ อาบัติ มีการผิดแล้วก็มีโทษ ส่วนศีลนั้น ผิดศีลแล้วไม่เจริญ ผิดศีลแล้วไม่พัฒนาตนเอง ไม่ได้ปรับอาบัติ ไม่มีใครปรับอาบัติถือศีลไม่มีใครปรับอาบัติแต่ตัวเองไม่เจริญเองโดยปรมัตถ์ วินัยนั้นเป็นสมมติ วินัยเนี่ยต้องมีหลักมีเกณฑ์ต้องมีการควบคุมดูแลกันแต่ศีลนี่เป็นอิสระเสรีภาพ นะผู้ถือศีลอิสระเสรีภาพไม่มีใครมาปรับอาบัติไม่มีใครมาควบคุมไม่มีใครมาเป็นเจ้าเขาเจ้าของอะไร ตัวเองจัดการเองได้เองเป็นเองถูกต้อง ถูกต้องท่องแท้ตามสัจธรรมเองผิดก็ผิดเอง เพราะงั้นรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ย อาตมาก็นำมาขยายความ เพื่อที่จะชี้บ่งให้ รู้ให้เข้าใจ ยืนยันให้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก นะ อ่าน อัมพัทธสูตรมาจนถึงข้อหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสองจบหกสิบเอ็ด จบภาณวานที่หนึ่งแล้ว ขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบสอง จบโดยที่ อัมพัทธะ จำนน แล้วก็สารภาพว่าไม่รู้หรอกวิชาคืออะไรจรณะคืออะไร ทั้งๆที่เป็นผู้ที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาที่มีคนนับถือว่าเป็นผู้จบบทมนต์ เข้าใจผิดว่าเข้าใจเลยนะว่า บทมนต์ที่มีจรณะมีวิชาอะไรต่างๆนานาเขาก็เข้าใจว่า อปทานนี่มี มีจรณะมีวิชา แต่แท้จริงมีแต่บัญญัติมีแต่ภาษาท่องได้ช่องจำได้เข้าคล่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่ตัวเองไม่ได้มี จรณะไม่ได้มีวิชา จรณะมีศีลคือขั้นต้นเป็นต้น ไม่มีศีลไม่มี ถือศีลมาเอาศีลมาปฏิบัติให้แก่ตนเอง โดยการปฏิบัติก็คืออปนกปฏิปทาสามไม่มี ไม่ได้ปฏิบัติอปนกปฏิปทาสาม โดยมีศีลอย่างศีลข้อหนึ่ง เราถือศีลข้อหนึ่ง เกี่ยวกับสัตว์เรามาปฏิบัติอปนกปฏิปทาสาม ก็กำหนดที่สัตว์ เราสัมผัสสัมพันธ์กับสัตว์เมื่อไรไม่สำรวมอินทรีย์สัมผัสกับสัตว์เกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะ ก็ผิดศีล ศีลไม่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 มีมรรคมีผล นะก็ต้องรู้ เวทนาสัญญาวิญญาณของตนเองรู้จิต รู้เจตสิกของตนเอง ปฏิบัติศีลแล้วก็ต้องเมื่อมีสัมผัสแล้วก็ต้องรู้ไปถึงนามธรรมของตนเอง นะแล้วก็ควบคุมดูแลด้วยชาคริยานุโยคะโดยการภาคเพียร เป็นผู้ตื่นรู้มีสติรู้สัมผัสสัมพันธ์อะไรต่างๆแล้วก็เกิด โพชฌงค์เจ็ด มีสติ นะ มีสติมีธรรมวิจัยมีวิริยะ แล้วก็เรียนรู้ พิจารณาวิจัยธรรมกายวาจาใจของตนเองหรือวิจัยธรรมกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมของตนเอง ให้ออกอ่านแยกให้ออกเลยว่าสัมผัสแล้วเนี่ยจิตมันเกิด กิเลสเป็นมูลหรือ มีกิเลสตัณหาอุปทานอะไรเกิดผสมสังขารปนอยู่ในจิตหรือเปล่าแยกออก แล้วก็พิจารณาให้กิเลสนั้นมัน ลดละจางคลายหายไปด้วย ปัญญาอันยิ่ง หรือให้เกิดฌาน เกิดฌานเป็นพลังงานที่จะเผาผลาญเพราะพลังของ ทำให้เกิดปัญญานั่นแหละ หรือจะทำให้เกิดบุญนั่นแหละ ก็คือพลังงานนั้นก็จะมีอำนาจมีฤทธิ์ เผา ฌานนี่แปลว่าเผา หรือแปลว่าไฟ เผา กิเลสไปได้จริงๆนี่ฟังดีๆอาตมาอธิบายนี่เป็น สภาวะธรรมแท้ๆ ที่ทางสายหลับตาอธิบายอย่างอาตมาไม่ได้หรอก อธิบายไม่ได้ต่อให้ร้อยมหาบัวก็อธิบายอย่างอาตมาไม่ได้ ไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะ เพราะเขาไม่ได้ศึกษาอย่างนี้เขาศึกษาแต่สะกดจิต สะกดสะกดและไม่ได้เรียนรายละเอียดของ จิตเจตสิกต่างๆเพราะจะอธิบายอย่างอาตมาไม่ได้ ตั้งใจฟังดีๆอาตมาไม่ได้ไปลบหลู่ไม่ได้ไปยกตนข่มท่าน แต่อธิบายสัจธรรม สภาวะธรรม อธิบายวิชาการสู่ฟัง นะ มันตั้งใจดีๆ อาตมาเอาชีวิตมาทิ้งตั้งสี่ห้าสิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่อยู่ทางโลกอาตมาก็ไม่มีปัญหาทางโลกหรอกอาตมาก็เจริญทางโลกอยู่ ถ้าอยู่ทางโลกอาตมาป่านนี้ก็ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ร้านพันล้านอะไรไป ตามประสาธรรมาหากินทาง ธุรกิจบันเทิง แต่อาตมาไม่เอา เลิกมา มาทำงานศาสนาทิ้ง โลกโลกโลกธรรมต่างๆหมด มาทำงานเป็นโลกุตระ แสดงตน ภาคเพียรพยายามพา คนที่สนใจมาปฏิบัติธรรมตามเกิดโลกุตรธรรม อาตมาขอยืนยันว่าชาวอโศกนี่เป็นพวกโลกุตรธรรมเป็นพวกโลกุตระ นะสามารถที่จะรู้จักกิเลสจริงอ่านจิตเป็นจริง ลดละกิเลสได้จริง และก็เป็นโสดาสกิทานาคา อรหันต์กันจริงๆรวมกันเป็นหมวดหมู่เป็นสังคมจนกระทั่งเกิดสารณียธรรม เป็นชุมชนเป็นหมู่กลุ่มที่มี การอยู่ตามชุมชนชาวอโศกทั้งหมดกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย นะมีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม มีสาธารณโภคี ได้ลาภมาโดยธรรมลาภธรรมิกา แล้วก็เอามาเข้ากองกลาง สาธารณะ ใช้กินใช้ ใช้กินใช้ร่วมกันในกองกลาง ไม่ยึดว่าเป็นของตัวของตนกัน ซึ่งเป็นเศรษฐกิจ ชั้นหนึ่ง ของมนุษยชาติ โลกก็เป็นไม่ได้ง่ายๆแต่ชาวโศกเป็นได้ นำหน้าคนทั้งโลก ผู้นี่ดูมันใหญ่แต่มันใหญ่จริงๆนะชาวโศกนี่ปฏิบัติ สัจธรรมปฏิบัติธรรมะนี่ เพราะอธิบายมาเป็นแบบที่โลกให้เขาฟัง อ่าเป็นเศรษฐกิจเศรษฐกิจชั้นหนึ่ง เศรษฐศาสตร์ชั้นหนึ่ง อ่าเป็นเศรษฐศาสตร์ที่คนทุกคนเสียภาษีอย่างเต็มใจ เสียภาษีคือ มีรายได้เท่าไหร่ก็ก็มาหักภาษี ชาวอโศกนี่มีรายได้เท่าไหร่ไม่ต้องหักภาษีเอาเข้ากองกลางหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโลกไหนก็ทำได้หรอก มีโลกชาวอโศกนี่แหละ ทำได้ เรียกเป็นโลกเลยนะไม่ใช่เรียกแค่ประเทศไม่ใช่เรียกแค่รัฐนะ เรียกเป็นโลกและโลกชาวอโศกเนี่ยโลกะชาวอโศกนี่แหละ ทำได้ นี่ไม่ได้คุยโม้ ไม่ได้พูด หลงไหลตัวเองอะไรเป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรมที่ตรวจสอบได้ มาเรียนรู้ได้ มันเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสูงที่เขาไม่เชื่อกันได้ง่ายๆหนึ่งไม่ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะมันคืออะไรกันแท้รายละเอียด สภาวะธรรมของโลกุตระ ขั้นสาธารณโภคีนี่ สองแม้เขาพอเข้าใจเขาพอเชื่อ แต่เขาก็ไม่เชื่อว่าคนจะเป็นไปได้ อ่าไม่เชื่อว่าคนเป็นไปได้ แต่ชาวอโศกทำได้ ทำได้ในยุคนี้ ยุคที่ศาสนาเสื่อม สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย นะ มันเรื่องนี้จะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลย ซึ่งเราทำแล้วคนเขาก็ ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยออก ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือรู้เรื่องก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นจริง เขาก็รอแต่ว่าเออ ดูเหมือนมันจะเป็นไปได้นะเขาว่างั้นนะเออดูมันมันเป็นสาธารณโภคีมันเป็นสังคมที่มีศีลกันจริงๆมีอธิจิตหรือมีสมาสมาธิกันจริงๆมีปัญญาปัญญาจริงๆเป็นปัญญาแปดเนี่ย นะแล้วก็มีวิมุตติมีวิมุตติจริงๆเขาก็ดูว่าเออดูมันมันมันก็เข้าทีนะ แต่มันดูมันมันแกล้งเป็นกัน อ่าพยายามเสแสร้งให้มันถูกตรงตามพยัญชนะดูที่มันจะอดกลั้นมันก็พยายามเสแสร้งไปได้นานแค่ไหนเขาจะดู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  นี่ห้าสิบกว่าปีแล้ว มีแต่แน่นมีแต่ แข็งแรงยิ่งขึ้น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  เพราะถ้าเป็นจริงแล้วนี่มันไม่มีเสื่อมหรอกมันมีแต่แข็งแรงยิ่งขึ้น เป็นปริสุทธาปริโยธาตามุตุกัมมัญญาปภัสรายิ่งยิ่งขึ้น อาตมาโอ้โห สบายใจนะภูมิใจเอาพยัญชนะบาลีมา อ้างอิงประกอบยืนยัน ยังเก่งบาลีเนี่ย แต่ไม่ใช่เราไม่ได้เก่งบาลีเลยจำได้ว่าสภาวะเป็นอย่างนี้อาตมาก็ว่าเออนี่บาลีเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้เลยอาตมาก็จำได้ไม่ยากเพราะมีสภาวะ ก็มาไล่ยังกับคนเก่งบาลี ที่แท้ไม่ได้เก่งเลยบาลีนะไม่ได้เรียน เอา ป้ายยามาติดเนื้อยาอาตมามีเนื้อยา พอดูป้ายอ๋อป้ายนี้โอ้จำได้ละ เพราะมันไม่ยากเรามีพยัญเรามีสภาวะก็เอามาพูดเอามาใช้อยู่ทุกวันนี้ นะ